อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนซิตี้ปลุกเร้าลูกทีมให้พยายามกันอย่างหนักในนัดชิงดำของศึกชิงแชมป์สโมสรโลก โดยบอกว่าพรีเมียร์ลีกมันมีซีซั่นใหม่ให้เล่นอยู่เสมอ ต่างกับรายการนี้ที่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้สัมผัสอีกครั้งเมื่อไหร่ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนซิตี้กล่าวว่านักเตะของตนต้องเล่นให้เต็มที่ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนัดชิงชนะเลิศกับฟูมิเนเซ่ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ เพราะพวกเขาอาจมีโอกาสได้ลุ้นแชมป์รายการนี้แค่ครั้งเดียวตลอดชีวิต แมนซิตี้ได้สิทธิ์ลงเล่นรายการนี้เป็นครั้งแรกและหลายคนก็มองว่าพวกเขาเป็นต่อฟูมิเนเซ่คู่แข่งในนัดชิงชนะเลิศพอตัว แต่ช่วงที่ผ่านมาแมนซิตี้ก็มีฟอร์มที่น่าผิดหวังในลีก เพราะชนะแค่เกมเดียวใน หก นัดหลังสุด พอโดนถามว่าการได้แชมป์รายการนี้จะช่วยแมนซิตี้กลับมามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในลีกได้หรือไม่ เป๊ปตอบว่า มันก็เป็นเรื่องยากที่จะได้มาเล่นที่นี่ คุณต้องได้แชมป์โคปาลิเบร์ตาโดเรสและแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกซะก่อน ซึ่งมันเป็นรายการหินในสองรายการ นี่เป็นรายการที่จะคงอยู่ไปตลอดกาล พรีเมียร์ลีกต่อให้จบฤดูกาลนี้มันก็ยังมีซีซั่นหน้าให้เล่นอีก แต่ผมไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสเล่นนัดชิงชนะเลิศของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกอีกหรือไม่ สโมสรอาร์เซนอลมี shortlist ในตำแหน่งกองหน้าในใจเป็นระดับเกรดหัวกะทิเพื่อเตรียมเสริมทัพในอนาคต อย่างไรก็ตาม ในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ มีโอกาสมากกว่ากลางซีซั่นที่เวลาเจรจากระชั้น รายงานจาก The Athletic เอฟ ซี บอกว่ากองหน้าปัจจุบันของอาร์เซนอลยังไม่มีใครทำได้ถึงสองหลัก ทั้งเกเบรียล เคซุส บุกโยซาก้า กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ เลโดทอสซา ไคลฮาเวิร์ด หรือเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย นำมาซึ่งความกังวลว่ายากที่จะยืนระยะล่าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกไปจนสุดทาง หากขาดตัวแบกในแดนหน้า เช่นแมนซิตี้ที่มีเออร์ลิงฮาแลนด์หรือลิเวอร์พูลที่มีโมซาลาห์ ทำให้มีการมี shortlist สี่แข้งเป้าหมายคือไอวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ด วิกเตอร์โอซิเมนของนาโปลี เบนยามินเชสโกของเอเบเรซิก และไอแวนเฟอร์กูสันจากไบรตัน อย่างไรก็ตามตำแหน่งเร่งด่วนที่ทีมมองหาคือกองกลางมาเสริม ดังนั้นจะยกตำแหน่งหัวหอกตัวเป้าเป็นความจำเป็นแรกๆในตลาดกลางปีมากกว่า แดนนี่ เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษแสดงความมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอนในเกมที่ทั้งคู่จะพบกันในพรีเมียร์ลีก ทีมของอาร์เตต้าแซงขึ้นรั้งจ่าฝูงของลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังชนะไบรตัน ส่วนหงส์แดงทำได้แค่เสมอกับแมนยู ซึ่งการเจอกันของทั้งสองทีมที่แอนฟิลด์สุดสัปดาห์นี้ เมอร์ฟี่มั่นใจว่าชัยชนะจะเป็นของเจ้าถิ่น ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากถ้าอาร์เซนอลชนะมากกว่าที่ลิเวอร์พูลจะชนะอาร์เซนอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองจากสถิติ แม้กระทั่งปีที่แล้ว พวกเขานำ สองศูนย์ และโยนมันทิ้งแบบน่าจะแพ้ด้วยซ้ำ ผมไม่คิดว่าความพ่ายแพ้ไม่ว่าจะฝั่งไหน จะเป็นการถูกตัดชื่อออกจากการลุ้นแชมป์หรอกนะ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่ใหญ่กว่าสำหรับลิเวอร์พูลหลังเกมกับยูไนเต็ด ผมคิดว่าสำหรับลิเวอร์พูลในแง่ของความมั่นใจกับอาร์เซนอลนั้น คุณสามารถมองเห็นสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ และพวกเขาก็แพ้ไปเพียง สอง เกมเท่านั้น สำหรับลิเวอร์พูลมันสำคัญจริงๆ และผมไม่เห็นว่าพวกเขาจะแพ้ พวกเขาจะไม่แพ้ อาร์เซนอลจะปิดพื้นที่ไม่ได้ทั้งหมด ใครจะหยุดโมซาลาห์ ซินเซนโก้เป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม แต่เขาเล่นเกมรับไม่ดีเท่ากับโทมิยาสึ อาร์เซนอลเล่นเกมบุกริมเส้นทั้งสองฝั่ง ผมมองว่าจะมีประตูเกิดขึ้น แต่เมื่อทีมที่มาเยือนแอนฟิลด์และเล่นเกมบุก มันจะจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงยังไม่แพ้ใครในบ้านซีซั่นนี้ เดนิสเบิร์กแคมป์อดีตกองหน้าคนดังมองว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่อันตรายต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษของอาร์เซนอลสโมสรเก่ามากกว่าแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ ปืนใหญ่ในฐานะจ่าฝูงเตรียมออกไปเยือนแอนฟิลด์ในเกมลีกสุดสัปดาห์นี้ หลังไม่สามารถบุกชนะที่นี่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้ว เบิร์กแคมป์มองว่าหากทีมของเจอร์เก้นคล็อปกลับมาสมบูรณ์โดยปราศจากแข้งบาดเจ็บ พวกเขาจะเป็นทีมที่อันตรายที่สุดในการลุ้นแชมป์ พวกเขามีนักเตะที่บาดเจ็บมากมาย และแข้งเหล่านั้นกลับมาทันเวลา พวกเขาจะเป็นคู่แข่งอันตรายที่สุดที่จะคว้าแชมป์ได้ มันเกี่ยวกับการจัดการทีมให้ผ่านช่วงเวลานี้เพื่อให้ได้ประโยชน์ในภายหลัง ส่วนความก้าวหน้าของอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้า เบิร์กแคมป์กล่าวว่า ผมคิดว่าทุกอย่างสำหรับพวกเขาเป็นไปได้ด้วยดี พวกเขากลับมาเล่นฟุตบอลที่ดีอีกครั้ง ครองเกมและทุกๆอย่าง คุณต้องการความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆจากทีมอื่น ซึ่งมันเป็นไปได้ด้วยดีทีเดียวในตอนนี้ และผมก็เรียนรู้สิ่งนั้นจากการเตะที่อังกฤษ สมัยที่ผมยังค้าแข้งอยู่ เมื่อคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ทุกอย่างก็จะเริ่มต้น เดวิดมอยส์นายใหญ่เวสต์แฮมหวังว่าทีมจะเก็บชัยชนะได้ในเกมเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกเสาร์นี้ ขุนค้อนมีผลงานในบ้านยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครมาหกเกมติดแถมเก็บชัยชนะได้ถึงห้านัด ผลล่าสุดที่เปิดบ้านพบกับทีมของเทนฮากเมื่อเดือนพฤษภาก็คว้าชัยชนะ หนึ่งศูนย์ ซึ่งเดวิดมอยส์หวังว่าทีมจะทำได้ดีอีกครั้ง มันจะเป็นการแข่งขันที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เราเพิ่งทำผลงานได้ดีอย่างยอดเยี่ยมในเกมชนะวูฟ ดังนั้นเราอยู่ในฟอร์มค่อนข้างดี และเราอยากจะรักษาเกมมันไว้ในเกมกับแมนยูไนเต็ด ผมสนุกกับการเผชิญหน้ากับแมนยูเสมอ มันเป็นเรื่องยากที่จะชนะทีมของเซอร์เล็กได้ ผมต้องการให้เราทำให้พวกเขามีเกมที่ดี อย่างที่เราเจอกันในบ้านเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เรากำลังสู้กันอย่างหนักเพื่ออยู่ในจุดที่เราอยู่ เราต้องการเล่นฟุตบอลในยุโรปเป็นฤดูกาลที่สี่ติดต่อกัน ฟอร์มในบ้านของเราสำคัญต่อสิ่งนั้น และเราได้ผลการแข่งขันที่ดีในวันเสาร์นี้ รีซ เจมส์กัปตันทีมเชลซีโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ส่วนตัว หลังเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายเรียบร้อย แข้งวัย ยี่สิบสี่ ต้องเผชิญกับปัญหาบาดเจ็บตลอดฤดูกาล กระทั่งล่าสุดเข้ารับการผ่าตัดโดยคาดว่าต้องพักรักษาตัวยาว สี่ เดือน ท่ามกลางคนที่ให้กำลังใจ รวมถึงคนที่เข้ามาวิจารณ์ในแง่ลบมากมาย วงการฟุตบอลโลกรู้ว่าผมได้รับบาดเจ็บ แต่ขั้นตอนในการรักษาครั้งนี้ใช้เวลานานกว่าเล็กน้อย กับการหาทางออกที่ดีที่สุด วันนี้ผมได้รับการผ่าตัดเพื่อแก้ไขปัญหาแฮมสตริงที่เกิดขึ้นซ้ำ การฟื้นตัวได้เริ่มขึ้นแล้วทั้งร่างกายและจิตใจ และตั้งแต่ที่ผมได้รับบาดเจ็บ ผมได้รับแรงสนับสนุนอย่างดี แต่ก็มีความเกลียดชังและแง่ลบมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เชื่อเถอะว่าผมไม่ได้อยากเจ็บ ผมมีความสุขเต็มเปี่ยมตอนที่ได้ลงเล่นฟุตบอล ขอบคุณคนที่เข้าใจและสนับสนุน ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงดีที่สุดหรือช่วงที่ย่ำแย่ เส้นทางยังอีกยาวไกล ขอให้มีความสุข รีซ เจมส์ โชเซ่ มูรินโญ่ เทรนเนอร์ของโรม่า วิเคราะห์การแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ว่าเป็นการต่อสู้ที่สูสีระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูล แม้ว่าอยากจะเห็นอาร์เซนอลได้แชมป์ก็ตาม มูรินโญ่เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จกับการทำงานในลีกเมืองผู้ดี โดยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัยกับแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ มูรินโญ่ตอบไปว่า แมนซิตี้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลิเวอร์พูล สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกถามว่าอาร์เซนอลที่เป็นจ่าฝูงอยู่ในนั้นหรือเปล่า มูรินโญ่ตอบว่าไม่ ซึ่งมิเกลถึงกับหัวเราะกับการทำนายที่โผงผาง โดยบอกว่ายังคงมีความเป็นอริกันอยู่ มูรินโญ่ตอบว่ามันไม่ใช่เรื่องของการเป็นศัตรูกันนะ มันก็แค่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ใช่สำหรับพวกเขา บอกตามตรงเรื่องการเป็นอริมันผ่านไปแล้ว ผมอยากให้พวกเขาได้แชมป์นะ ผมต้องมีทีมที่สามในการลุ้นสีจะไม่ได้แชมป์ตัดคำถามนี้ไปได้เลย ดังนั้นผมจะไม่คิดถึงเชลซีแน่นอน และแน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดก็จะไม่ได้แชมป์ ผมจะไม่พูดถึงแมนยูไนเต็ดเช่นกัน ดังนั้นมันจะเป็นสามทีมนี้ และในบรรดาความสำเร็จ และผมบอกว่า สี่สิบเอ็ด และ ห้าสิบเก้า เพราะเมื่อถึงช่วงเวลาโปรแกรมหนาแน่นที่จะมาถึง แมนซิตี้สามารถแบ่งได้ออกเป็นสองทีม โรเบโต เดอซาบี้ เทรนเนอร์ไบรตันเชื่อว่าทีมของตนสมควรคว้าชัย และเป็นการเสียสองคะแนนในนัดล่าสุด เดอะซีเกิลบุกตามตีเสมอพาเลซ หนึ่งหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีก โดยตอนนี้มีเพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ด คะแนนจาก สิบแปด นัด ความผิดพลาดกันมากเกินไปโดยเฉพาะในครึ่งแรก ช่วงครึ่งหลังพวกเราเล่นด้วยพลังงานที่มากขึ้นหาโอกาสทำประตู พวกเรามีลาเบล่า อาดิงกา พวกเรามีนโยบายให้บรรดาดาวรุ่งได้รับการพัฒนา เป็นไปไม่ได้ที่จะลงสนามด้วยผู้เล่นชุดเดิมเมื่อมีนักเตะเจ็บถึง เก้า คน แต่มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของบราด แฟบรูเกน เมื่อผู้รักษาประตูถูกกดดัน เขาต้องการเพื่อร่วมทีมเพื่อให้มีช่องในการเล่น เดนนี่เวลเบกถือเป็นตัวอย่าง เพราะเขาเป็นนักเตะ และพวกเรามีนักเตะที่เต็มไปด้วยศักยภาพ และบางคนไม่ได้กลายเป็นผู้เล่นเต็มตัว นโยบายของสโมสรเป็นแบบนี้ และพวกเราก็ต้องยอมรับมัน รอยฮอดสันผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซมองว่าการได้หนึ่งคะแนนในนัดล่าสุดเป็นเรื่องดีและยอมรับได้ เพราะต้องเจอคู่แข่งที่เต็มไปด้วยคุณภาพ เดเกอร์เปิดบ้านเสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง โดยตอนนี้พาเลซมีเพิ่มเป็น สิบแปด คะแนนจาก สิบแปด นัด นักเตะทำหน้าที่ได้ดี ผมปฏิเสธไม่ได้ว่าการได้หนึ่งคะแนนจากไบรตันเป็นเรื่องที่ดี โดยเฉพาะกับคุณภาพประตูตีเสมอ แต่ท้ายที่สุดในเกมดาร์บี้แบบนี้ พวกเราต้องพอใจกับหนึ่งคะแนน พวกเราพยายามเพรสซิ่งตลอดเกมที่ดำเนินไปแต่พวกเขาหาทางหนีออกมาได้ดีกว่า ตลอดสามเกมที่ผ่านมาเราต้องดวลกับสามทีมดีที่สุดของลีกและพวกเราทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว เพื่อเราได้มาสองคะแนนและเกมดวลกับลิเวอร์พูลก็น่าจะได้อะไรบางอย่างติดมือด้วยพวกเรากำลังแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป